สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเซตของ BLACKBOX ก่อนแล้วกันเนื่องจาก BLACKBOX มีปุ่มน้อยสุด <laughs> เราจะได้ control BLACKBOX แบบง่ายๆหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น control แบบว่าpreset เนาะ preset เลื่อน แบงค์1 2 3อะไรอย่างนี้แล้วเราต้องการจะกระโดดมันไปที่อื่นก็ได้นะฮะก็คือไม่ต้องเรียงนะฮะไม่ต้องเรียงก้อนนะฮะอาจจะทำเสียงไว้เพื่อกระโดดไปที่อื่นประมาณนั้นเดี๋ยวเราทำเป็นแบบกระโดดให้ดูแล้วกันแล้วก็ทำเรียงก็ได้นะจะเรียงก็ได้หรือกระโดดก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำของ BLACKBOX นะฮะตัวนี้ถ้าบอกว่าเราจะทำเปลี่ยนเป็น เซตหรือโปรแกรม ที่เขาทำเอาไว้ให้ก็ได้เหมือนกันนะฮะก็เขาจะมีเซตโปรแกรมอัตโนมัติไว้ให้นะฮะก็คือเราสามารถที่จะใช้งานได้เลยก็คือเรียง 1 2 3 4 อะไรเหมือนกันนะฮะแล้วก็แต่ว่าตัว นี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆเป็น เหมือนกับ TANK-G ว่างั้นฮะเราจะกดเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ลงแบบนี้เป็นคู่กันนะฮะเหมือนกันอันนี้คือโปรแกรมที่เขาทำไว้ให้ก็มีนะฮะเดี๋ยวมาดูโปรแกรมที่เขาทำไว้ให้แล้วก็ ตัวโปรแกรมที่จะเปลี่ยนพวกตัวนี้พวกแอมพวกอะไรต่างๆนะที่อยู่ในนี้ แล้วก็เราสามารถเซตเองได้ให้มันกระโดดไปมาได้แล้วแต่นะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเรามาดูกันที่หน้าจอด้วยนะฮะโปรแกรมที่เรา แอปพลิเคชันที่เราใช้คือแอปพลิเคชัน Acoupsus นะฮะตัวนี้ นะฮะ ถ้าเราเลือกปกติแล้วอันนี้ผมทำ custom คือ custom ที่บอกว่าจะโดดไปไหนมาไหนได้นะแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ต้องการกระโดดเราไปที่ ตัวที่เขามีไว้ให้เลยนะฮะโปรแกรมChange A นะฮะโปรแกรม Change A แบบนี้มันก็จะ เลื่อนได้เองเลยเราเลือกสามารถที่กรุ๊ปเขาเลือกได้เลยนะก็คือเราเปิดไว้สูงสุดก็ได้ไม่มีปัญหา127นะฮะตัวนี้เปิดปิดไม่มีผลฮะเพราะว่าเราไม่ได้เป็น ชุดนั้นอ่ะแบบนี้ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้นะฮะในจุดเริ่มต้นโปรแกรม Change A นะฮะ Change A เราจะกด 1 2 3 ได้เลยนะ1 2 3 4 มันจะเปลี่ยนแบบนี้ถ้าบอกว่าเราจะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงก็เหมือนกับที่เรามีฟุตสวิตช์เพิ่มขึ้นแบบนี้เห็นไหมแล้วก็เป็น 5 6 7 8 เห็นไหมแบบนี้ขึ้นไปอีกก็กดคู่ไปอีก 9 10 11 12 แบบนี้นะฮะถ้าเรากดลงก็เหมือนกัน กดลง5 6 7 8อันนี้กดลง 1 2 3 4นี่กดลงไป2 step แล้วเมื่อกี้นะขึ้น 5 6 7 8 แบบนี้อันนี้ถ้าเราจะใช้งาน ที่เราจะต้องการจะเปลี่ยนแบงค์มันแต่ถ้าบอกว่าเราใช้ preset 1 2 3 4 อยู่แล้วไม่มีปัญหานะก็กลับมา 1 2 3 4 ได้ปกติอันนี้สำหรับ โปรแกรม Change A นะฮะส่วนโปรแกรม Change B มาดูว่าเขาทำไว้ให้ยังไงโปรแกรม Change B ตัวนี้เขาจะมี Max Group อยู่ 3กรุ๊ปถ้าเราบอกจะทำเราให้เพิ่มไปก็ได้เป็น อะไรก็แล้วแต่7ก็ได้นี่ ตัวนี้จะเปลี่ยนของพวก amp พวก เอฟเฟกพวก modulate พวกอะไรอย่างนี้นะครับ จะถูกเปลี่ยน เหมือนอย่างนี้นะ เราเลือกแบงค์ไปก่อน เราเลือกแบงค์ที่เป็น preset ที่เราจะใช้งานไปก่อนเช่นบอกจะเปลี่ยนใช้แบงค์ตัวนี้แล้วเราจะปิด amp ปิด amp ทำงานเห็นไหมกดปุ่มนี้จะปิด amp แล้ว amp ถูกปิดเปิดปุ่มนี้เอฟเฟกจะเปิดแบบนี้นะฮะกดปุ่ม1เอฟเฟกเปิดปุ่ม A เอฟเฟกเปิดปิด เปิดปิดเอฟเฟกอันนี้คือที่เขาเซตไว้ให้อัตโนมัตินะ แล้วก็ปุ่ม B เปิดปิด amp ปุ่ม C เปิดปิด modulate แบบนี้ ปุ่ม D เปิดปิด delay อันนี้ก็เราสามารถที่จะ เปิดใช้เปิดปิด 4 ตัวนี้ แต่ถ้าเลื่อนไปเป็น อีกชุดหนึ่ง4 5 เราสามารถจะปิด reverb กับ cab ได้เห็นไหม ก็คือเลื่อนเพิ่มไป reverb กับ cab เห็นไหม เพราะว่าปุ่มเรามีแค่ 4 แต่ทีนี้ก็ผมว่าค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งถ้าบอกเราจะกดไปด้วยเนาะ กดกลับ เราก็จะเปิดตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะก็เหมือนกับเรา step ขึ้นเพราะว่านับไปใช่ไหม A เปิดปิด Effect B เปิดปิด Amp ใช่ไหม C เปิดปิด Modulate D เปิดปิด Delay ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ Reverb กับ Cab ด้วยกดไปอีก เห็นไหม กดลงไปมันก็จะได้เป็นกด Reverb เปิดปิด แล้วก็กด Cab เปิดปิดได้แบบนี้นะฮะถ้าเราอยากจะกลับไปก็กดกลับไป กดชุดนี้นะ E กลับไป เป็น Advanced Custom Mode 2 นะ ที่จะใช้ที่เราบอกว่าเราจะกระโดดแอมมานะ ก็คือตอนนี้ถ้าบอกว่าเราเซตมันมี A B C D อยู่นะฮะอยู่ที่หน้าจอนะ A B C D ตอนนี้ปกติผมเซตไว้ 1 2 3 นี่แหละ1 2 3 4นะฮะ ปกตินะฮะเราสามารถที่จะ แก้มันได้ด้วยการที่ให้ 1 2 3 4 เป็นอย่างอื่นนะฮะเป็น A เป็น 1 B เป็น 2 C เป็น 3 D เป็น 4 ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนจากให้ A มาเป็นอย่างอื่นก็ได้อ่ะตอนนี้ A เท่ากับ1กับ 0 1 กับ 1 กับ 0 1 กับ 0 นะ เซฟ 1 กับ 0 ตรงนี้จะเป็น 1นี่ของ A นะ เพราะเราไม่ต้องพูดถึง B เพราะเราเซต A อยู่ แต่ถ้าบอกว่าเราไม่ใช้ตัวนี้ให้เป็น 1 เราไปตัวอื่นก็ได้เอา 1 กับ 5 จะเป็น 6 เห็นไหม เข้าใจไหมมันจะเหมือนกับเป็นการบวกกันนะฮะ ถ้าเราใช้ 1 กับ 5 มันจะกลายเป็น 6 ของ Channel B นี่คือเราสามารถที่จะกระโดดได้แล้วเอาต่อไปเราจะใช้ อะไรอ่ะ 1 กับ 9 ก็ได้อ่ะ หรือว่า 1 กับ 10 ไปเลย1กับเพราะว่าเรามีกี่ Channel ตัวนี้ 80 เนาะ1 กับ 10 นะ 1 กับ 10 มันก็จะ กลายเป็น 11 นั่นเองเห็นไหมบวกกัน เราอยากได้กระโดดไปไหนอีกก็แล้วแต่เราเลยนี่แบบปรับง่ายๆ1 กับ 13 เป็นเท่าไหร่14นะ Channel A ก็จะเป็น 14 ประมาณนั้นนี่คืออยากกระโดดนะประมาณนั้นอ่ะ จากนั้นเราอยากได้ Channel B เป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะตั้งไว้ Channel 1 ไว้อย่างนี้ตลอดนะฮะแล้วก็มาบวกกันแล้วแต่อ่ะมันมีอะไรอีกอ่ะ30 ก็ได้อ่ะ มันต้องได้เท่าไหร่ Channel B ต้องเป็น 31 ใช่ไหมกด B เป็น 31 เห็นไหมประมาณนี้ให้คิดง่ายๆเลยไม่ต้องใช้วิชาการอะไรมากก็ A เป็นเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ลืม A เป็น 14 B เป็น 31C ผมทำ C กดที่ C C ก็เหมือนกันเหมือนเราบวกกันเลยเอา Channel 1 ไม่ต้องสนใจมันเอาแค่เหมือนเลขบวกเข้าไปเราอยากได้ที่7 75 มันจะเป็น 76 ใช่ไหมโอเค Channel C เป็น 76 เห็นไหมเป็น 76 แล้ว ก็กระโดดไปได้ตามความต้องการเลยD เราอยากกระโดดไปไหนอีกD ไป6 66 D ไป 66 นี่เห็นไหม A 14 B 31 C 76 P 66ตัวนี้อยู่เป็น Advanced Custom Mode 2 แล้วก็เป็นโปรแกรม Change A นะโปรแกรม Change A อย่างที่บอกนะ กดมาก็ 1 2 3 4 ได้เรียงได้เลยนะฮะเราอยากจะปรับขึ้นก็ต่อไป 5 6 7 8ปรับขึ้นต่อ 9 10 11 12 แบบนี้ตามความต้องการนี้เราจะ Control ตัว Black Box ให้มันเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับ TANK-G ว่างั้นเถอะส่วนโปรแกรม Change B เอาไว้เปลี่ยนแอมนะ A เป็น Effect 2 เปิดปิดแอม3 เปิดปิด Modulate 4 เปิดปิด Delay แล้วก็ถ้าอยากให้เปลี่ยน Reverb กับ Cab ด้วยก็กดตัวนี้ E ค้างไว้นะคู่กัน นะ A กับ B คู่กัน แล้วก็จะเปิดปิด Reverb แล้วก็ Cab ได้นั่นเอง นี่ผมว่ามันก็น่าจะครบแล้วล่ะสำหรับตามความต้องการแต่อย่างที่บอกนะ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่เขาทำเอาไว้แล้วนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ อื่นๆมันค่อนข้างจะมีเยอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถ control ตัวอื่นได้แบบนี้หรือเปล่าก็เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> สำหรับ BLACKBOX นะฮะก็หลักๆก็เอาไว้เป็นโปรแกรม Mable ปกติแล้วกันนะฮะที่จะใช้งานได้แล้วก็สามารถเหยียบใช้หรือใครอยากจะใช้อย่างที่บอกนะเปลี่ยนแอมเอาก็ เอามาไว้ที่โปรแกรม Change B นี่ ก็เซตได้เลยนะเปิดปิดแอมตามความต้องการอยากเล่น clean เล่นอะไรก็ตามนั้นนะฮะ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องนะฮะสำหรับการ control Chocolate Plus นะฮะ บน BLACKBOX นะฮะประมาณนี้เนาะอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดคลิปมันจะยาวเกินไปเพราะผมก็ยังไม่ได้ลองเยอะเท่าไหร่ <laughs> ก็ลองประมาณนี้อยู่นะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ